มือต้อนรับค่ะคุณฉัตรชัย เลื่อมประเสริฐค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าเรื่อง อาเซียนนะฮะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วผมตอนแรกผมยังคิดว่า ทุกคนส่วนใหญ่ฟังกันมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมาพูดผมก็เลยไม่ได้ลงไปลึกมากเพราะถ้าเผื่อลงลึกมากเดี๋ยวจะต้องตอนมารอฟังตอนบ่าย 3 โมงมีคนหนึ่งมาพูดที่มากกว่านี้ นะฮะ การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะฮะ ตะกี้น้องเขาพูดเขาบอกเอเชียจริงๆมันคืออาเซียนนะฮะ อาเซียนก็มี10ประเทศนะฮะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยพอเป็น ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นปีหน้าปี 2558 หรือ 2015 นะฮะก็จะเป็นอยู่ในแผนงานของมัน มี4เรื่องนะฮะ4วัตถุประสงค์นะฮะว่าจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็คือ1เป็นตลาดฐานการผลิตเดียวกันเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคแล้วก็บูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก4เรื่องนี้มีความสำคัญกันหมดเลย คือถ้าเผื่อพูดเรื่องแรกตลาดและฐานการผลิตเดียวกันนะฮะ ก็ต้องคิดว่าอาเซียน10ประเทศผู้ประกอบการทั้งหลายผู้ทำการค้าการลงทุนจะไปประกอบธุรกิจการค้าการลงทุนที่ไหนก็ได้ในอาเซียนตรงไหนก็ได้ใน10ประเทศนะฮะ สามารถไปทำได้เพราะในการทำธุรกิจการค้าต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยในการทำมีวัตถุดิบพอไหมนะฮะสภาพการทำธุรกิจพร้อมหรือเปล่านะฮะสาธารณูปโภคพื้นฐานพร้อมไหมเพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ย บางอย่างอาจจะไม่เหมาะในเมืองไทยน่าจะไปทำในอินโดนีเซียซึ่ง มีวัตถุดิบการประมงเยอะเพราะเขาเป็นเกาะนะก็น่าจะไปทำธุรกิจแปรรูปสินค้าประมงที่อินโดหรือเปล่านะฮะหรือถ้าจะไปผลิตสินค้าบางชนิดอาจจะต้องไปทำที่เวียดนามหรือในกัมพูชาอาจจะไม่เหมาะกับประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตผู้ประกอบการสามารถไปทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ในอาเซียน10ประเทศ นะฮะเพราะฉะนั้นภายใต้อันนี้เขาถึงบอกว่าทุกอย่างเคลื่อนย้ายเสรีหมด นะฮะเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ ของการหลอมรวมอาเซียน10ประเทศเข้าด้วยกันในการที่ไปทำธุรกิจการค้าที่ไหนก็ได้เขาก็เลยบอกว่า ต้องเคลื่อนย้ายสินค้าเสรี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาบอกเคลื่อนย้ายสินค้าเสรีอย่าไปนึกนะฮะอย่าไปนึกว่าสินค้าที่เคลื่อนย้ายเสรีคือเสื้อผ้าที่วางขายอยู่ตรงนี้อย่าไปนึกอย่างนั้นต้องนึกว่าวัตถุดิบครับ เป็นเส้นด้าย เส้นไหม นะฮะ มันสำปะหลังที่จะแปรรูปเป็นแป้งเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวคือต้องไปนึกถึงวัตถุดิบนะฮะเพราะจะไปทำธุรกิจตรงไหนก็ได้ในอาเซียนไอ้ที่เขาบอกเคลื่อนย้ายสินค้าเสรีเขาหมายถึงวัตถุดิบนะฮะต้องนึกถึงวัตถุดิบแต่พวกเราเนี่ยในฐานะผู้บริโภคเราจะเห็นเป็นตู้เย็นรถยนต์ <laughs> เป็นอะไรแบบนั้นต้องเข้าใจตรงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือสินค้าต้องเคลื่อนย้ายเสรีก็คือวัตถุดิบนะฮะคราวนี้พอบอกว่าเคลื่อนย้ายสินค้าเสรีเรานึกว่าอะไรไอ้สินค้ามาเคลื่อนย้ายเสรีมันเดินไปได้ยังไงนะฮะคำว่าเคลื่อนย้ายเสรีของสินค้าคือไม่เก็บภาษีขาเข้า นะความหมายคือไม่เก็บภาษีขาเข้า นะเพราะปัจจุบันนี้ประเทศไทยไม่ได้เก็บภาษีขาเข้าสินค้าจากเพื่อนอาเซียนแล้วภาษีเป็นศูนย์แล้ว นะฮะ คราวนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจการค้ามันก็เลยมีบริการด้วย พอบอกว่าบริการเสรีพอเข้าใจนะฮะบริการก็ค้าส่งค้าปลีกการเงินการธนาคารประกันภัยนะฮะ การขนส่งทางบกเรืออากาศทุกอย่างนี่เป็นบริการหมด นะฮะมี12สาขาใหญ่128สาขาย่อยบริการเคลื่อนย้ายเสรีนึกออกไหมฮะว่าเป็นยังไง ก็คือไปทำเพราะมันการค้าบริการก็คือส่วนประกอบของการทำธุรกิจนะฮะคราวนี้บริการเนี่ยเขาบอกเคลื่อนย้ายเสรีเนี่ยภายใต้ความตกลงอาเซียนก็บอกว่าบริการเคลื่อนย้ายเสรีก็คือการที่ ให้คนสัญชาติอาเซียนมาถือหุ้นในธุรกิจบริการเกิน 50% เมื่อไหร่ที่มาถือหุ้นในธุรกิจบริการเกิน 50% เราก็เรียกว่าบริการเสรีเพราะการถือหุ้นในธุรกิจบริการเกิน 50% ก็คือเป็นเจ้าของแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยก็คือบริการก็คือไปดูตรงถือหุ้น นะฮะแต่คราวนี้ในความตกลงตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่าเคลื่อนย้ายเสรีเขาบอกว่า ไม่ได้ถือหุ้นแค่50นะมาถือหุ้นได้จนถึง 70% นะฮะในปี58นู่น นะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเผื่อไปพูดเรื่องการค้าบริการเนี่ยเขาเปิดหรือยังปัจจุบันเปิดแล้วนะฮะปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอนุญาตให้คนสัญชาติอาเซียนมาถือหุ้นในธุรกิจบริการได้ถึง 70% แล้วเนี่ย มากกว่า100สาขาบริการนะฮะ สาขาบริการทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด128สาขาตอนนี้ประมาณ104สาขาเนี่ยประเทศไทยเปิดให้คนสัญชาติอาเซียนมาถือหุ้นได้ถึง 70% แล้วนี่เราเรียกว่าบริการเสรีนะฮะ ถ้าบอกว่าเคลื่อนย้ายการลงทุนเสรีนะฮะการลงทุนเสรีก็คือเป็นส่วนประกอบของการทำธุรกิจก็คือจะไปลงทุนตรงไหนก็ได้นะฮะคราวนี้เนี่ย การลงทุนตรงไหนก็ได้ในอาเซียนเนี่ยนะฮะ ที่เป็นการลงทุนเสรีเนี่ย หลักใหญ่มันก็คือ การที่ให้ความเท่าเทียมกันของคนสัญชาติอาเซียนนะฮะคนสัญชาติอาเซียนอยากจะไปลงทุนตรงไหนเนี่ยโดยใช้กฎระเบียบเดียวกัน นะฮะ แล้วก็ภายใต้การลงทุนเสรีของอาเซียนเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าการเปิดการค้าการลงทุนเสรีภายใต้อาเซียนเนี่ยเปิดแต่เฉพาะ ภาค การผลิตสินค้าเกษตรประมงเหมืองแร่ป่าไม้และการผลิตที่เกี่ยวเนื่องนะฮะอยู่ใน5เรื่องนี้เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อะไรที่นอกกว่านี้ก็จะไม่เปิดนะครับแล้วก็การเปิดภายใต้ การลงทุนเสรีที่จะสามารถไปลงทุนได้เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดติดอยู่ นะฮะภายใต้ข้อจำกัดที่ติดอยู่ก็อย่างเช่นประเทศไทยไม่เปิดให้มาทำนา ทำไร่ประเทศไทยไม่เปิดนะฮะหรือจะมาเปิดทำ ธุรกิจที่เกี่ยวกับ ป่าไม้อะไรเงี้ยก็ยังไม่เปิดเพราะนั้นก็ยังมีข้อจำกัดภายใต้อันนี้ถ้าเผื่อใครจะไปลงทุนอะไรอันนี้ของแต่ละประเทศเนี่ยยังมีข้อจำกัดติดอยู่ต้องไปดูเป็นรายอันนะฮะแต่โดยหลักการแล้วก็คือสามารถไปได้โดยใช้กฎระเบียบเดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเผื่อว่าโรงงานปลากระป๋องจากเมืองไทย อย่างเช่นโรงงานปลากระป๋องสามแม่ครัวอยากจะไปลงทุนเปิดโรงงานปลากระป๋องที่เวียดนามพอไปถึงปุ๊บก็ต้องใช้กฎระเบียบเดียวกันของรัฐบาลเวียดนามที่อนุญาตให้คนเวียดนามลงทุนตั้งโรงงานปลากระป๋อง เราเรียกว่ากฎระเบียบเดียวกัน เหมือนกับถ้าเผื่อว่าเป็นนักลงทุนเวียดนามมาลงทุนในเมืองไทยก็ใช้กฎระเบียบเดียวกัน ประเทศไทยจะมาออกกฎระเบียบใหม่สำหรับนักลงทุนเวียดนามไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเน้นดูหลักตรงกฎระเบียบเดียวกันนะฮะ อันที่สามอันที่สี่นี่ก็คือเป็นแรงงานเคลื่อนย้ายเสรีนะฮะแรงงานก็คือเป็นปัจจัยการผลิตนะฮะแต่เนื่องจากว่าภายใต้อาเซียนเนี่ยนะในเบื้องต้นจะเปิดแต่เฉพาะแรงงานฝีมือ มันติดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะแรงงานฝีมือที่เปิดภายใต้อาเซียนที่เคลื่อนย้ายเสรีก็จะมีแต่ แรงงานวิชาชีพนะฮะ7วิชาชีพกับ1กลุ่ม นะฮะ ภายใต้7อาชีพก็คือเปิดเฉพาะอาชีพหมอพยาบาลนักบัญชีสถาปัตยกรรมวิศวกร อะไรอะ มันมี8นะฮะช่างสำรวจนะครับทันตแพทย์ นะฮะ7อันอันนี้เคลื่อนย้ายเสรีนะฮะแล้วก็หนึ่งกลุ่มอาชีพก็คือ กลุ่มธุรกิจบริการ นะฮะแรงงานในวิชาชีพสาขาท่องเที่ยวนะฮะที่จะเคลื่อนย้ายได้เสรีนะฮะถ้านึกไม่ออกนะฮะก็ไปนึกถึง ธุรกิจโรงแรมนะฮะเพราะโรงแรมนี่เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจท่องเที่ยวมี32อาชีพ32อาชีพในกลุ่มธุรกิจนะฮะของอันนี้ที่เปิดให้เคลื่อนย้ายเสรีก็จะมีตั้งแต่ผู้จัดการ front desk maid พนักงานทำความสะอาดพ่อครัวแม่ครัวอะไรเงี้ยนะคือพวกนี้จะเปิดหมด32อาชีพอยู่ภายใต้นั้นที่เปิดให้เคลื่อนย้ายได้นะฮะแต่คราวนี้เนี่ยไอการเคลื่อนย้ายของอาชีพพวกนี้ก็ยังไม่ง่ายอีกนะฮะเพราะคนที่จะไปได้เนี่ยคือผู้มีประสบการณ์เพราะภายใต้การเคลื่อนย้ายของอาชีพพวกนี้เขาจะระบุเอาไว้เลยนะครับว่าแรงงานฝีมือพวกนี้จะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานแล้วไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันอย่างนักบัญชีจะต้องมีประสบการณ์ในการตรวจสอบบัญชีไม่น้อยกว่า3ปีวิศวกรมีประสบการณ์ในการเป็นวิชาชีพวิศวกรไม่ต่ำกว่า10ปีอะไรเงี้ยแต่ละอันไม่เหมือนกันต้องไปดูนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่า เคยทำงานอยู่ในประเทศไทยและทำได้แล้ว10ปีแล้วหรือ3ปีแล้วอะไรอยากจะเคลื่อนย้ายไปทำงานที่ประเทศอื่นอย่างไปเวียดนามไปสิงคโปร์หรือไปมาเลเซียก็ยังจะไปไม่ได้นะฮะจะต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพ ของอาชีพที่คุณอยากจะไปนั้นในประเทศที่คุณต้องการไปด้วยนะฮะใบประกอบวิชาชีพที่คุณมีในเมืองไทยเนี่ยใช้ได้แต่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นผู้ตรวจสอบบัญชี นะฮะเป็นนักบัญชีเนี่ยอยากจะไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่สิงคโปร์หรือที่อินโดนีเซียนะฮะพอไปถึงเนี่ยต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพนักบัญชีในประเทศเขาให้ได้ก่อน ถึงจะทำงานถึงจะหางานทำได้นะฮะไม่งั้นก็ยังไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่า แรงงาน พวกนี้แรงงานวิชาชีพเคลื่อนย้ายเสรีแล้วใช่แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีใบประกอบวิชาชีพ ของประเทศที่จะไป นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่ นี่เขาบอกตลาดและฐานการผลิตเดียวกันเนี่ยก็คือโดยสรุปก็คือ วัตถุประสงค์แรกของการเป็น AEC เนี่ยหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็คือการหลอมรวมที่จะให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะไปลงทุนทำธุรกิจหรือไปทำงานตรงไหนก็ได้ในอาเซียนใน10ประเทศนี้ นะฮะแต่ภายใต้เงื่อนไขของแต่ละอันที่มีอยู่ในแต่ละอันมันมีเงื่อนไขอยู่หมดเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกก็คือวิชาชีพแรงงานฝีมืออยู่ที่ใบประกอบวิชาชีพ การลงทุนอยู่ที่ธุรกิจที่คุณไปลงทุนนั้น ใช้กฎระเบียบเดียวกันของประเทศนั้นเขาเขียนว่าอะไร นะฮะ บริการ นะฮะบริการที่เคลื่อนย้าย ที่ถือหุ้นได้จนถึง70เนี่ยบริการนั้นก็จะมีเงื่อนไขติดอยู่ในแต่ละสาขาบริการผมยกตัวอย่างนะฮะเพื่อความเข้าใจนะฮะว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไรบริการอะไรที่เขาบอกเคลื่อนมันมีเงื่อนไขหมดทุกอัน ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจโรงแรม ปัจจุบันยกตัวอย่างประเทศไทยนะฮะปัจจุบันธุรกิจโรงแรมประเทศไทยเปิดให้คนสัญชาติอาเซียนมาถือหุ้นได้ถึง 70% แล้ว นะฮะ แต่เนื่องจากประเทศไทย ไปเขียนผูกท้ายเอาไว้ว่าคนสัญชาติอาเซียนที่มาลงทุนธุรกิจโรงแรมในประเทศไทยโรงแรมที่มาถือหุ้นได้ถึง 70% นั้น จะต้องเป็นโรงแรม 6 ดาว นะฮะความหมายของโรงแรม 6 ดาวที่ประเทศไทย ตั้งเอาไว้เนี่ยคือเป็นโรงแรมที่มีการลงทุนไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาท ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทนะฮะแล้วห้องที่ เป็นโรงแรมที่ต้องมีไม่ต่ำกว่า 100 ห้องพัก นะฮะนี่คือที่เขียนเอาไว้เพราะนั้นเป็นการลงทุนสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเป็นโรงแรม5ดาว4ดาว3ดาว2ดาวโรงแรมจิ้งหรีดอะไรเงี้ยคนอาเซียนจะมาลงทุน ไม่ถึง 70% นะฮะก็จะมาลงทุนได้ตามกฎหมายประกอบธุรกิจคนต่างด้าวถือหุ้นได้ไม่เกิน 49% อยู่ ต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะเพราะแต่ละอันมีเงื่อนไขหมดทุกตัวนะครับเข้าใจนะฮะ วัตถุประสงค์ข้อ2เสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะฮะวัตถุประสงค์อันนี้ของอาเซียนก็คือโดยรวมแล้วของอันนี้ก็คือ ต้องการจะลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการ เพราะอันแรกเนี่ยเขาส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไปทำธุรกิจการค้าตรงไหนก็ได้เพราะอันที่สองภาครัฐก็คือพยายามลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการ วิธีลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการที่ภายใต้ AEC ก็คือ ต้องมีกฎหมายการแข่งขัน นะฮะก็คือทุกประเทศในอาเซียนต้องมีกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันใช่ไหมฮะคือถ้าพวกเราเรียนเศรษฐศาสตร์หรือเรียนธุรกิจเบื้องต้นมาเนี่ยเขาจะบอกเลย ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ อันแรกที่คุณเรียน ถ้าที่ไหนมีการผูกขาดที่นั่นเป็นไงฮะ ของแพงใช่เปล่าครับคือถ้าเผื่อ ในทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่าตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะฮะการค้าต้องเป็นเสรีถ้าที่ไหนมีการผูกขาดของแพงท่านก็นึกนี่ สมมติว่าที่โรงเรียนหรือที่ศูนย์การค้าอะไรก็แล้วแต่มีคนขายสินค้าอยู่เพียงหนึ่งเจ้าเขาจะกำหนดราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะนั้นของแพงแน่นอนแต่ถ้าเผื่อมีมา2เจ้า3เจ้า4เจ้า100เจ้า มันยิ่งแข่งขันกันของยิ่งถูก นะฮะเพราะฉะนั้นภายใต้อาเซียนเขาก็บอกว่าส่งเสริมการแข่งขันห้ามผูกขาดเขาก็ไปกำหนดว่าทุกประเทศต้องมีกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า ประเทศไทยมีแล้วอาเซียน10ประเทศเนี่ยตอนณขณะนี้ ประเทศที่มีกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันมี5ประเทศเองนะ ฮะ มีประเทศไทยเป็นหนึ่งใน5ประเทศนั้นที่มีกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้าแต่กำลังจะแก้ไขนะฮะเพื่อให้มันเข้มข้นขึ้น คุ้มครองผู้บริโภคก็คือให้ได้ของดีมีคุณภาพ นะฮะไม่ใช่เอาของเฮงซวยมาขาย แล้วผู้บริโภคไม่รู้นะฮะคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะฮะเพราะเชื่อว่า ประเทศไหนก็ตามที่มีคิดค้นสินค้าหรือแบรนด์หรืออะไรพวกนี้ต้องห้ามไม่ให้มีการละเมิดลิขสิทธิ์กันนะฮะโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ก็คือเป็นการลงทุนนะฮะ อันนี้ก็คืออาเซียน10ประเทศนะฮะรวมทั้งมิตรประเทศนอกอาเซียนมาลงทุนโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นถนนหนทางเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะฮะโดยเฉพาะถ้าเผื่อว่ายกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็คือพิษณุโลกนี่ ก็จะมีสี่แยกอินโดจีน ใช่ไหมฮะสี่แยกอินโดจีนนี่ก็คือเป็นสี่แยกที่ถนน East West Corridor คือถนนตะวันออกไปตะวันตกของอาเซียนนะฮะกับถนนเหนือใต้ของอาเซียนที่อาเซียนสร้างเนี่ยมาตัดอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะที่เป็นสี่แยกอินโดจีนนี่ก็คือเป็นถนน นะฮะที่อาเซียนสร้างเอาไว้เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูข้างหลังนะฮะแล้วก็ไม่เก็บภาษีซ้ำซ้อนนะถ้าเผื่อว่า คนสัญชาติอาเซียนไปลงทุนทำธุรกิจที่ไหนในอาเซียนเสียภาษีที่อินโดแล้วกลับเมืองไทยไม่ต้องเสียภาษีละ นะฮะก็คือลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการนะฮะแล้วก็การค้าผ่านอิเล็กทรอนิกส์ของอาเซียนอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ข้อ2ก็คือ ลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการ ใช่ไหมฮะ อันที่3พัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาคก็คือต้องการจะสร้างความเข้มแข็ง ทางด้านเศรษฐกิจของอาเซียนทั้งหมดเลยเพราะอาเซียนมันมี10ประเทศมันมีประเทศรวยประเทศจนนะฮะ มีสิงคโปร์บรูไนรวยประเทศไทยเป็นไงรวยไหม เกือบรวยใช่ไหมฮะแล้วก็มีประเทศจนอย่างเช่นลาวกัมพูชาอะไรอย่างนี้พม่าอะไรเงี้ยนะฮะประเทศนี้ค่อนข้างจนเพราะนั้นคนรวยกับคนจนพอมารวมอยู่ด้วยกันจะทำธุรกิจจะมารวมเป็นประชาคมเดียวกัน10ประเทศนะฮะท่านต้องนึกสภาพ คนหนึ่งรวยคนหนึ่งจน10คนนะฮะคนรวยบอกว่าเอ้ยวันนี้เรามาคุยกันนะ10คนเราจะมาคุยกันตกลงกันเรื่องนี้แล้วบอกมากินที่สตาร์บัค มาใช้สตาร์บัคกินกันโอ้โหกาแฟแก้วละ100 กว่าบาท คนจนก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเรื่องพูดเรื่องนี้ฉันขอบายนะฉันไม่มาหรอกเพราะฉันไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหมฮะแล้วนี่คนรวยมันก็เข้าไปกินได้คนจนก็ไม่อยากมากินเพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมันมีทั้งคนรวยคนจน10คนปนกันเพราะนั้นทำยังไงให้มันรวยไปด้วยกัน พอนี้พอคนรวยอยู่ด้วยกันมันก็จะพูดไปเศรษฐกิจก็จะไปวิ่งไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้วัตถุประสงค์ข้อ 3 เขาก็คือบอกว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจของอาเซียนของ 10 ประเทศเนี่ยมันเข้มแข็งเพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รากฐานของเศรษฐกิจของอาเซียนนะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะรากฐานของมันก็คือ SME ครับ เพราะนั้นภายใต้วัตถุประสงค์ข้อ 3 ของ AE การเป็น AEC เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ SME มีความเข้มแข็ง นะฮะเพราะ SME เป็นรากฐานของอาเซียนทั้ง 10 ประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการทำให้ SME เข้มแข็งจะต้องทำอะไรบ้างภายใต้อาเซียนก็จะมีบอก นะฮะ ตั้งแต่ การลงทุนร่วมการส่งเสริมภาคการลงทุนของรัฐบาลที่จะนำ SME อะไร